สวัสดีเช้าวันที่สิบห้า สวัสดีตอนเช้าเช้า ตอนนี้มาตามนัด มาหาคุณหมออีกแล้ว หมอสิให้มาตรวจโควิดก่อน บัดนี้มาฮอดว่ายกเลิกพะนะ โอ้ยตาย ตอนนี้กำลังนั่งรอยื่นสิทธิ์ กว่าจะเปิดก็สิเจ็ดโมงกว่าแปดโมงพู้น โอ้ยพากันตื่นแต่เช้าเช้าตื่นแต่ตีห้าฟ้าวมาบัดนี้มาฮอดจั่งใดว่ายกเลิกพะนะ ตายตายนั่งรอหมอต่อไปซั้น ระหว่างรอเตียง พระเอกหิวข้าว แต่มากินข้าวซะก่อนเตียงก็สิได้พู้นละมั้ง บ่ายบ่ายแลงแลง อันนี้พากันมาหากินข้าวก่อน โรงอาหารก็คนหลาย ไปแล้วบ่มีหม้องนั่งก็เลยได้พากันมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างนอก ตรวจเลือดแล้ว เอ็กซเรย์แล้ว รอเตียงอย่างเดียว ไปจ้า กินก๋วยเตี๋ยวจักคราวก่อน แล้วพ้อกัน ได้เตียงแล้วจ้าบัดนี้ ขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนชุดเรียบร้อย วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไร นอนตากแอร์ เล่นเกมสบายสบาย เพิ่งขึ้นมาฮอด คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า แจ้งข่าวซื่อๆ มื้ออื่นพู้นล่ะ หมอจั่งสิได้รักษา สิฉีดสี ไปแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า